สวัสดีครับอยู่กับผม The Baby Game และนี่ก็เพื่อนผมอีก2คน คราวนี้ผมเปิดประตูได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มกันเลยบุกแล้วยากมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้ ดูดิอุ้ยเฮ้ยอันนี้ map The Mimic ที่เราเล่นมันหลายๆตาใช่ปะ ไอที่มันดีดดนตรีอ่ะ อู้ระบาบแล้วนะครับทุกคน โว้ฝนตกว่ะ เราต้องไปไหนวะ เฮ้ยบ้าน เจอบ้าน ทุกคนผมเจอบ้าน เอ้าชนะแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคนผมชนะแล้ว ชนะเรียบร้อย แตงชนะแล้ว โอเคครับทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็1 นาทีเฉยๆก็แล้วก็ผ่าน The Mimic 3เป็นที่เรียบร้อย ไม่ใช่ The Mimic Chapter 3ที่เรียบร้อยก็ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ อย่าลืมลองไปเล่นดูได้นะครับ ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วย ไปแล้ว